ค่ะก็สวัสดีคุณครูนักเรียนทั้งต้นทางและก็ปลายทางนะคะวันนี้สำหรับสังคมศึกษาชั้นป .4 ก็ เช้าๆอย่างนี้เป็นไงบ้างตอนนี้อากาศเป็นไงบ้างคะ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ดูข่าวไหมเอ่ย สบายแล้วก็ร้อนๆ เป็นไงตอนนี้ สิ่งที่นักเรียนทำได้คืออะไร มาโรงเรียนทุกวันใช่หรือเปล่าแต่ถ้าคุณครูถามเรื่องอากาศเด็กๆต้องดูอะไร ดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องอากาศตอนนี้มันยังมีเรื่องของอะไรอยู่ น้ำท่วมใช่ไหมคะน้ำท่วมก็มัน มีผู้คนเสียชีวิตจากน้ำท่วมด้วยนะใช่ไหมคะเพราะว่าในช่วงฤดูฝนนี้ก็มีฝนตกเยอะ นะคะเนื่องจากสภาวะอากาศเนื่องจากลมมรสุมนะคะที่พัดพาเข้ามาแล้วก็เกี่ยวกับลักษณะอากาศที่มีทำให้มีฝนตกชุกแล้วก็มีลมพายุเข้ามาเพราะฉะนั้นฝนก็เลยตกมากเป็นพิเศษ นักเรียนที่อยู่ปลายทางหลายจังหวัดโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังต้องระมัดระวังอยู่เขาให้ระวังเรื่องอะไรคะ ใครรู้บ้างที่เขาบอกว่าระวังที่ จะเกิด ระวังอะไรเกี่ยวกับน้ำท่วมให้ระวังอะไรคะ ถ้าฝนตกเปาะแปะธรรมดาเนี่ย ต้องระมัดระวังมากไหม ไม่ต้องแต่ถ้าฝนตกไม่หยุดเลยเป็นเวลา2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงต้องทำไมแล้ว ต้องนอนหลับอยู่นะอย่านอนหลับอยู่เด็กๆต้องคอยมองแล้วเอ๊ะน้ำมันจะมาหรือเปล่าใช่หรือเปล่าเอ๊ะฝนมันตกนานเกินไปแล้ว นะ เตรียมตัวทำไม เตรียมตัวอพยพขนย้ายหนีใช่หรือเปล่าทีนี้ถ้าเกิดว่าน้ำที่ไหลมาถ้ามันใสแจ๋วเนี่ยกลัวไหม ไม่กลัวเท่าไหร่ถ้าน้ำที่ลงมามันเป็นน้ำอะไร น้ำขุ่นคลักๆแดงๆ เหมือนมีดินผสมเยอะๆอย่างเงี้ยกลัวไหม กลัวน้ำก็แบบเป็นน้ำป่าแรงๆแบบนั้นถ้าเกิดน้ำแบบสีแบบนั้นเนี่ยเป็นแดงๆขุ่นๆคลักๆเนี่ยเราก็รีบดูเลยให้ผู้ปกครองไปดูเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเราก็เตรียมพร้อมและที่สำคัญมากๆก็คือนักเรียนต้องติดตามในเรื่องของการพยากรณ์อากาศ นะการพยากรณ์อากาศว่าอากาศช่วงนี้เป็นอย่างไรช่วงนี้ฝนก็จะหยุดไปสัก 2-3 วันเบาบางหน่อยแต่ว่าน้ำยังอยู่ไหมคะ ยังอยู่นะยังอยู่เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยในฐานะที่เราอยู่ต้นทางแบบนี้น้ำไม่ท่วมแต่เราก็มีฝนตกทุกวันพอฝนหยุดตก ที่หัวหินก็จะร้อนจัดทันทีนะเพราะฉะนั้นสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญด้วย อากาศเป็นเปลี่ยนแบบนี้ก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นหวัดนะแล้วก็แพ้อากาศ เหมือนที่นักเรียนแล้วก็คุณครูกำลังเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ทีนี้ คุณครูจะ กลับมาหานักเรียนในเรื่องของการ เรื่องใกล้ตัว นะเรื่องใกล้ตัวตอนนี้ตั้งสติให้ดีนะทุกคนทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางแล้วก็ลองคิดตามคุณครูก่อนต้องใช้สมองคิดนะ คิดเรื่องง่ายมากเรื่องครอบครัวของตัวเอง นะเรื่องครอบครัวของตัวเอง เรื่องคนในครอบครัวคนในครอบครัวก็จะมีพ่อแม่ลูกลูกลูกปู่ย่าตายายหรือมีน้าหรือมีคนที่มาอยู่ด้วย อย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไม่ใช่นึกออกหรือยังหน้าพ่อแม่นึกออกยัง บุคคลในบ้านนึกออกยัง ทีนี้ นึกต่อไปอีกนิดหนึ่ง คุณพ่อ คุณพ่อรู้จักคุณพ่อไหม พ่อป้าอะไรนะ ดุไหม ดุไหม เข้าใจคำว่าดุใช่ไหม ดุส่วนมากคุณพ่อจะเป็นคนดุ เป็นคนดุคุณแม่ก็จะใจดี นะเวลาคุณพ่อดุคุณลูกก็จะวิ่งไปซุกที่คุณแม่ นะคุณแม่ก็จะเอาอกเอาใจใช่ไหม นักเรียนเคยคิด นักเรียนเคยโดนดุไหม เคยคิดว่าตัวเองถูกไหม เคยคิดว่าตัวเองผิดบ้างไหม เคยไหนใครเคยโดนดุแล้วคิดได้ว่าตัวเองผิด ยกมือ โอ้เก่งมากรู้ว่าตัวเองผิดแล้วทำอะไรผิดใช่ไหมเอามือลง นะเพราะว่าคนที่ดุเราน่าจะเป็นใครคุณพ่อหรือคุณแม่นะมีใครบ้างไหมที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด ไม่มีเก่งทุกคนเลยทีนี้เอาใหม่เวลาคุณพ่อดุเนี่ย คุณพ่อเป็นคนมีเหตุผลหรือเปล่า คิดก่อนนะหรือคุณพ่อกลับมาถึงบ้านอารมณ์ไม่ดีไม่ฟังอะไรทั้งนั้นดุอย่างเดียวทำโทษอย่างเดียว คุณพ่อใครดุโดยมีเหตุผล ยกมือขึ้น แน่ใจ แน่ใจนะคุณพ่อดุโดยมีเหตุผลนะ ครูไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่เอามือลงแต่ทุกคนเยอะไหนลองสักตัวอย่างที่ดุแบบมีเหตุผลเนี่ย คนข้างหน้านี่แหละ พูดเก่งมากเอาลองสิดุมีเหตุผลคุณพ่อดุเรื่องอะไรคนอื่นฟังให้ดีนะ ดูซิว่าจะใช่ไหม คุณพ่อดุเราเรื่องอะไรคะ ตายละตายละดุเรื่องอะไรไม่เคยโดนดุเลยเหรอนี่เรื่องตัวเองแท้ๆเลยนะ
เมื่อวานหนูเล่นคอมพิวเตอร์แล้วพ่อก็ดุค่ะ
สมควรไหม ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนยอมรับใช่ไหมคะคุณพ่อมีเหตุผลอ้าว อันนี้ตัวอย่างหนึ่งนะมีเหตุผลถูกไหมคะเราทำไม่ดี แบบที่สองคุณพ่อดุแบบไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นไม่มีเหตุผลเลย มีไหม โอ้โหคุณพ่อเป็นคนดีที่หนึ่งเลยไม่มีเลยเหรอคะ ไม่ใช้อารมณ์เลย เหรอคะ มีเหตุผลทุกตอนจริงหรือเปล่า จริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่จริง จริงจริงทุกคนคุณพ่อน่ารักถูกไหมคะ ไม่ว่าจะว่ากล่าวตักเตือนเรื่องอะไรหรือดุเรื่องอะไรนะมีเหตุผลทั้งสิ้น คนที่ผิดที่โดนว่าบ่อยๆก็น่าจะเป็นเราถูกไหมที่เราเป็นลูกนะตรงนี้เรายอมรับตรงนี้เรายอมรับคุณครูลองถามดูเพื่อที่จะว่าดูว่าในครอบครัวของนักเรียนเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย ใช้แบบ คุณพ่อแบบ ไม่มีเหตุผลหรือเปล่าหรือคุณพ่อเป็นคนมีเหตุผล ที่ถามคุณพ่อเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยมักจะไม่ค่อยพูดโดยส่วนใหญ่ แต่คุณแม่เราจะไม่ค่อยอะไรนะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรือไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ ใช่หรือไม่ใช่ ส่วนมากเด็กๆจะดื้อกับพ่อแม่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมทีนี้มีบรรยากาศสองบรรยากาศคุณครูเพราะว่าเด็กห้องนี้คุณพ่อดีหมดเลยเป็นคนมีเหตุผล บรรยากาศในบ้านก็น่าจะดีถูกไหม ถูกไหมถูก นะ คุณครูกำลังพูดถึงในเรื่องของคุณพ่อดุแบบไม่มีเหตุผลหรือครอบครัวดุโดยไม่มีเหตุผลลูกที่อยู่ในบ้านก็จะกลัวลนลาน นะ ชีวิตเหมือนไม่ค่อยมีความสุข เข้าบ้านแล้วต้องอุ้ยคุณพ่อมาเมื่อไหร่ไม่อยากให้คุณพ่ออยู่เลยนะถ้าใครมีความรู้สึกแบบนี้แสดงว่าคุณพ่อดุมากแล้วก็ไม่มีเหตุผลแต่ใครที่เข้าบ้านแล้วรู้สึกว่าคุณพ่อเมื่อไหร่จะมาเสียที เมื่อไหร่คุณแม่จะมารออยู่นะคุณพ่อมาหรือยังเราจะได้สนุกสนานกันจะได้ดูทีวีด้วยกัน ไหนบ้านใครบรรยากาศเป็นอย่างนี้บ้างยกมือ นักเรียนต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะ ถูกไหมอันนี้ครอบครัวที่คุณพ่ออบอุ่นถูกไหม นักเรียนพูดได้ไหม พูดเล่นกับคุณพ่อได้ไหม ได้ เอาไหนครอบครัวที่คุณพ่อดุมากไม่อยากคุณพ่ออยู่บ้านอยู่กับแม่สองคนดีกว่ามีไหม อาจจะแอบมีอยู่นะอาจจะแอบมีอยู่แต่ไม่กล้าเผยตัว นักเรียนถ้าเกิดว่าครอบครัวที่มีแบบพูดอะไรไม่ได้ นะ เราไปร้านเกมไปร้านอินเทอร์เน็ตก็จริงแต่เราไปทำการบ้านกลับมาถึงบ้านไปไหนมา ไปร้านเกมมาครับเท่านั้นแหละไปเลยถูบ้าน5 วันติดกันทำโทษ แสดงว่าคุณพ่อมีเหตุผลไหม ไม่มีเหตุผลอย่างเงี้ยเราชอบหรือเปล่า เราไม่ชอบเราไม่ชอบแต่ในชีวิตจริงคนเรามีไหม มีทีนี้สิ่งเหล่านี้มันจะติดตัวเราไปนะคะมันจะส่งผลไปถึงเวลาเรามาโรงเรียนเนี่ยเวลาเรามาโรงเรียนเรามักจะไม่ค่อยฟังใครหรือเราชอบสั่งเพื่อนตามที่เราเคยได้ยินได้เห็นมาทีนี้เพราะนั้นมาโรงเรียนนะเราต้องฝึก นะคะเพราะว่าเราอยู่ในโรงเรียนเราอยู่ร่วมกันเนี่ยจะไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นใหญ่หรือมีอำนาจคนเดียวไม่ได้ ถูกไหมคะ ใครเอ่ยตัวใหญ่ๆตัวโตๆจะมามีอำนาจคนเดียวไม่ได้ จะมาสั่งให้เพื่อนทำนั้นอันนี้เธอต้องคลานลงไปนะเธอต้องคุกเข่าอย่างนี้ไม่ได้เพราะเราอยู่ร่วมกัน นะคราวที่แล้วเนี่ยเราสวมหมวกไปกี่ใบ3 ใบจำได้ไหม จำได้อันนี้คือสิ่งที่เราพึงมี สิ่งที่เราพึงมีเพราะฉะนั้นในครอบครัวบางครอบครัวอาจจะมีแบบคนสั่ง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 ซึ่งมันไม่ใช่พอมาโรงเรียนเราจะอยู่ร่วมกันแบบอะไรคะ แบบเราช่วยกันถูกไหมคะเรามีหลายคนช่วยกันทำงานทำให้ห้องของเราเนี่ยดูดีนะทำให้ห้องของเราเนี่ยดูดีสนุกสนานบรรยากาศดีคุณครูชมเชยเราก็ช่วยกันโดย มีอะไรคะมีหัวหน้าห้องมีรองหัวหน้าห้องแล้วก็มีหัวหน้าเวรแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์มีเสียง นะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกันในการปกครองระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นนักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนก็ต้องฝึกในเรื่องนี้ที่บ้านของนักเรียนถ้าบ้านใครที่ลักษณะบรรยากาศแบบเงียบกริบ พูดอะไรไม่ได้อันนั้นก็คือบรรยากาศแบบ แบบสั่ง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  ถูกไหม เราพูดอะไรไม่ได้แต่บ้านใครสนุกสนานเฮฮา ไปวันนี้เราจะทำอะไรกันดีเราจะไปทานข้าวที่ไหนกันนะลูกสองคนบอกว่าไปทานข้าวที่นั่นที่นี่คุณพ่อเสียงเดียวบอกว่าไปนู่นดีกว่าตกลงต้องตามใจใคร ตามใจลูกสองคนถูกไหมคะแล้วครอบครัวก็มีความสุขอันนี้คือบรรยากาศที่ง่ายๆอยู่ด้วยกันแสดงความคิดเห็นได้มีเหตุผล อันนี้คือเรื่องของประชาธิปไตย นะแล้วก็โยงไปถึงหมวก3ใบที่เรามีเราอยู่ในครอบครัวเป็นอย่างนั้นพอมาอยู่ในโรงเรียนหรือระดับชาติเราก็จะมีหมวก3ใบ ที่ว่านั้นก็คืออำนาจก้อนหนึ่งที่เรามีที่เราได้ก็คืออำนาจอธิปไตยและเราก็มาแบ่งกันโดยเราทำไมคะตรวจสอบซึ่งกันและกันเหมือนหมวก3ใบนักเรียนคงจำได้นะอันนี้คือหลักการสำคัญอำนาจสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะที่เป็นการปกครองที่เรามีสิทธิ์มีเสียงใช้เหตุผล นะไม่ใช้กำลังหรือไม่ยกคนใดคนหนึ่งสั่งเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเด็กๆลองนึกซิในครอบครัวของเรามีบรรยากาศประชาธิปไตยหรือเปล่า มีไหม ตอนนี้นึกออกหรือยังมีไหม ใครคิดเราว่ามีเริ่มมีแล้ว ไหนบ้านใครยังมีอำนาจเด็ดขาดไปอยู่ที่คุณพ่อสั่งคนเดียวมีไหม ไม่มี ไม่มีถูกไหม ถูกแต่บางทีเราไม่เข้าใจในเรื่องเหล่านี้นะคะอันนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่ครอบครัวมาที่โรงเรียนในชุมชนเพื่อวันหนึ่งเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราจะได้ปฏิบัติตนได้ถูกต้อง นะปฏิบัติตนได้ถูกต้องในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นทีนี้คุณครูถามปัญหานิดหนึ่งวันนี้สมมุติทุกคนอยู่ในห้องเรียน